วันนี้ผมจะมาทำคลิปแกล้งลูกน้องนะครับ โดยผมจะนี่ ใส่วิก ใส่วิกนี้ เดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยวผมใส่ให้ดู มันก็จะดูหลอนๆกลัวเลยนะ เดี๋ยวผมจะปิดไฟแล้วดำมืดอยู่ในห้องนี้ แล้วพอเขาเปิดประตูมาก็จะเจอผม ดูเขาจะอาการเขาจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ ตอนนี้เขาจอดรถแล้วครับ กำลังเดินเข้ามา ผมยืนอยู่ในห้องปิดไฟมืดสนิท เดี๋ยวรอดูนะครับ แป๊บนึงนะมาแล้ว แป๊บนึงมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว เอาไว้ ทำไมต้องร้องดังขนาดนั้น โอเคนะครับ หัวใจแทบวาย ไม่ใช่เขานะ หัวใจแทบวายผม ตกใจเสียงเขา โอเคนะครับ จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ